ไม่พาโบแบงอยู่ะมีด้านอยใส่ใส่เมื่อไส่เนี่ยจ้ไปส่อยู่หน้าพ่อใหญ่อันนั้นยืหน้าประหหน่อยวะสาใขรา่โทรศัพท์เออมไม่พาโเย็บม่เลยวะมีหอ ใส่เหรอไม่ก็นอ้องนี่หรอนีออ่วะไม่คุยยอแป๊ะวะฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะสบายดีทุกคนเสียงกับบอคอยดีบันไดทุกคนจะพานแบบเป่งเสียงสุดๆเลยนะ เสียงกระิเป็นแผบเพราะว่าบาค่อยสบายเนาะสะพพันแบบว่าเจ็บคอแห้งทุกคนจนแบบสองสามวันดังคือผูดบดบออกเบาบ่ออกเลยมือน,นี้สัพพันก็มาทีโรงพยาบาลดรามาเนาะดรามาทิ่บรีคือว่ามาตรวจดิน A ทุกคนมาตรวจดินเใส่พอทางเขตคล้องเตยเนาะ่นบอกว่าอันใบใบตรวจดินเอจะออกห้ประมาณอาทิตย์หน้านะสะพพันก็ได้คิดว่าโอ้ยมันสีบ่ท่านก็ได้แบบว่าโทษจอง จองคิวตัวดีเอไว้ก่อนเนาะพ่ออะไรคิวแล้วกะใบตรวจดีเอเก็ออกพอดีนะก็เลยไปตรวจพอดีเวลาเหมะจขั้นบอจองคิวตัวดีเออไว้ก่อนเนาะเพราะว่ามันเป็นโรงพยาบาลใหญ่แม่ทตคนบางเธอคิวเต็มบางเธอเัาอาจจะได้โดนเป็นอ่าเดือนก็นมีฮะนะสะพัพานก็เลยต้องจองไว้ก่อนแต่ถือว่าการมาไทยรอบนี้ก็ถือว่าโชคดีเนาะบ่บ่าบอเซียเทียวแม่ทตคนเพราะว่า ได้ตัวดีเอ็นเอนาะยอย่างหน่อยก็ได้ตัวดีเอ็นเอที่แดกก็ย่านบพท่านนาอยห่า,บานบพรได้ตัวดีเอ็นเอนะอย่านแต่ได้มากแบบว่าดำเนืนอเดืองเสนอเดืองคือเสื่อนนะแต่ว่านี้ชื่อว่าโชคดีแต่ว่าได้ท่านเนาะตัวดีเอ็นเอเดียวกับอ่าสะพันก็หลังจากนั้นก็อาทิตย์หนึ่งสะพพันกับกลับประเทศฝรั่งเศสแล้วเนาะ สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีทุกคนมือวันนี้ข้าสิบไปตรวจดีเอ็นเอกันาจะได้หัว่าเโาเป็นลูกพ่อไหมมั่นใจว่าเป็นลูกจ้ะรถติดมากตอนเชา้าคนเข้าไปเฮ็ดงานนกันเนาะ ตอนเข้าไปเห็นงานตอนเสาร์กรุงเทพก็แบบว่ารถแบบว่าติดมากสะพานออกมากแต่แดดมุ่งเสาจนตอนนี้หอดเก่ามุ่งขิดบึกขนาดขับมอเตอร์ไซค์พอสะพานกระพ่าไปพิษบอนสะพนานก็คือเราเพิ่นโหเนาะเพิ่น,นกระพ่ากไปถ้าถ่ายกับตรงมอาไซ้จีพีเอสคือเก่า ทางของตรวจเข้านาดซิบโมกน้องนัดมาตรวจก็คือว่าสะพานนะมันหลดมันตีดนะก็เลยแบบว่าสาเนนอยหนึ่งนะและว้วสะพานกับฝ้าวแบบฝ่าวฟังอ่ะแหมเพราะว่ายามันบบท่านหาไปสาบอรอยตรวจมือนี้เนาะสะพานกับต้องจองคิวทัดไปก็คือว่าทาสุกดีก็ประมาณสองอาทิตย์นะแม้แต่คนแล้วหรือว่าบางเถ่อกับเป็นเดือนเพื่อสิฮาของตรวจพอเนาะเพราะมันเป็นโรงพยาบาลใหญ่ ขนาดอ่าพนังงานที่อยู่ในรุ่งพยาบาลยังโมงหูหด้วยว่าเออบนตรวจดีเอ็นเออยู่บนใดฮะนะสะพานกับแบบหาถามไปเรื่อยๆรงพยาบาลก็คือว่าใหญ่แห้งแต่ว่าพอไปหอนหนาหองตรวจหาพอแล้วฮะนะเจอคําทักทายจากพยาบาลถามว่าอ่านภาษาไทยเป็นไหมคะสะพานก็ตอบว,ว่าอ่านเป็นค่ะแล้วพยาบาลก็บอกว่าแล้วทําไมไม่อ่านมันติดป้ายอยู่บอกว่าให้ติดต่อทางหน้าต่าง หน้าห้องตรวจมันกระมีประตูแล้วก็หน้าต่างแม้ทุกคนแต่ว่า่นติดป้ายอยู่บนหน้าประตูหันว่าให้ติดต่อทางหน้าต่างแต่ว่าอยู่บนประตูไงหันที่ว่าติดป้ายก็คือแบบมันมีป้ายอีกยังเยอะแยะหลายอย่างนะแล้เข้าก็กวดสายตาหาบ่เห็นไหมทุกคนแล้วสะพานก็ได้ถามพนักงานที่เขายังผ่านห้องตรวจไหว่าเออติดต่อบอได๋แล้วพนักงานก็สิใส่บนประตูหันเด้สะพานก็เลยพยายามเปิดประตูแล้วมันเปิดบ่ได้ ด้บ,บ่ะนี่ยพยาบาลที่ว่ายู่ในหองตัวน,ะนั้นแนมออกมากะ่ะล่ะคือสิแบบว่ามันใสเห็นนะว่าเออประตูยุหันาปกับยุหันเป็นยังคือโบหินเห็นนะพอเปิดหน้าตาออกมากับแบบทกักทายแบบนั้นเลยเิ่งพยาบาลก็คือเป็นคนเิ่งคือจิตใจดีนะเพราะว่าคนที่มาขงังหลังสะพานนะมาติดต่องนะ เพื่อนกับย่งเบาลนา่ดีฮะนะแต่ว่าพ่อสะพานนะไปก็คือสิอออแบบมันใส่ในสัวขนาดนะว่าเออเป็นยังคือบเห็นประมาณนะก็ได้แบบถักทายแบบนั้นเลยนะการตรวจดีเอ็นเอเนาะก็คือว่าทางเขตที่ว่าเข้าไปติดต่อเนาะคือทางสะพานนี่ก็เป็นเขตของเตยเขตเขาจะออกนังซื้อให้เข้าว่าให้เข้าไปตรวจดีเอ็นเอพอแล้วก็เขาให้นังซื้อมาเนะเาจะบอกสามารถเปิดเบิ่งได้นะมีแต่ว่าทางห้องตรวจเขาจะ เปิดเองเขาเขาจะเฮ็ดเองเขาฮะนะก็คือแบบ,แบ,บคล้ายๆมาเป็นความลับเป็นยังไงนะเขาก็ในในส่งมันก็จะมีแบบให้ตรวจค้นนี้ใส่คนนี้มันจะมีหูบเสื้อผ้านนะคะหูบพ่อเนาะให้บอกแบบว่าให้เจ้าหน้าที่เขา,า,เาวนนนน่าเออตรวจค้นนะีครับค้นนียังไงคนตรวจเขาก็จะทายหูบแบบว่าคักแน่ะนะว่าเออพนักงานตรวจค้นนี้ พ่อกับลูกในสองคนในใ่กันนะเขาก็ถ่ายหูแบบเป็นหลักฐานนะทุกคนแบบละเอียดค <ขา S 1> <น>่าใส่ายในการตรวจ DNA อก็คือคนลาหกพัหารวยเนาะสองคนก็เป็นพันสมเนาะ mm hmm. ส่วนในสะพานกับ,บสบายบ่อยเนาะแบบเป็นหันเป็นหนีตลอดนะหูซึ้งว่าหลางกายอ่อนแอไหมทุกคนแบบพุ่มตานหานบ่ค่อยดีแต่ดีที่ว่าเขาอยู่ประเทศไทยนะเวลาเป็นเอียงแบบเล็กน้อยนะ บอถึงหมอะนะบอตตรงไปหาหมอหันเขาก็สามารถซื้อยากินเองได้เนาะบพคืออยู่ฝรั่งเศสนะมันตกไปหาหมอะนะเวลาต้องการยาตกไปหาหมอให้หมอสั่งยาให้บางที่เขาก็บอสะดวกไปรือว,วาบางที่หมอกบแบบว่าคนไข่เยอะกับแบบนานเท่าไรวัดน,นะซ้ำมาซ้ำเจลยาซ้ำเจลพอหมอนเขาก็ให้ไข่ก่อนนะจ<น>ะ,<ล>ะเป็นไขวัดเนาะสะพันเจ็บข้อแบบข้อแบบเข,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 ข้าไข่เลยนะทุกคนแบบ พอแทบจะเบาบ่ออกเลยเนาะแล้วก็ไอแล้วก็มีน้ำามกเนาะแบบมันมันจนขึ้นตาแมทุกคนจนตาแดงแบบคล้ายๆประวัดขึ้นตาเลยนะสะพันกับสื่อยาที่ฟี่มาก,กินแล้วก็สื่อน้ำเกลือมัน้างจะโมงเนาะเสา ตอนสาตอนแรกที่ว่าอาการดีขึ้นไหวเนาะแบบว่าการคัดจมูกเอียงนะนำ้ำโมกไหลเห็นก็คือแบบดีขึ้นไหวการที่เข้าไหลหลังจมูกตัวดีเอ็นเอเรียบร้อยเนาะกะเรือเวลาอาทิตย์หนึ่งก่อนที่ว่าสาพันธุ์สกัปประเทศฝรั่งเศสแต่ว่ามาไข่ย,ยังียนะกะอดกินอาหารเสบเลยอาหารยุไทยก์กะมแต่เนลเสบเลยละกันราคาถูกยางเป็นพักกระเพ้ากบหมันละสิบบาทนั่นสินะพัก อันนี้คือแบบราคาถูกแหงไหมทุกคนสะพานหูซึกว่าโอ้ยอยากอยู่นี่เลยอยากอยู่โดนๆนะเมียสะพานแกงเน่อใหม่เราสิจักเน่อใหม่เนาะแบบตัดหน่อใหม่เป็นผัวแบบนี้แหมทุกคนคือแบบแซ่บแหงเนาะเวลาเขาการกินอ่ะนะมันสิบแบบว่าโอ้ยเต็มปากเต็มคําคลิปนี้สะพานกาม่าแบบสันๆเนาะแล้วสะพานสีนนมาลงคลิปยา,งงาวเนาะขอบคุณหลายลายเลย